อย่างที่ อาจารย์ได้สอนไปแล้วว่าสนามแม่เหล็กเป็นปริมาณเวกเตอร์ดังนั้นจะต้องมีทิศทาง ทิศทางก็คือพุ่งออกจากขั้วเหนือไป ขั้วใต้อันนี้คือลักษณะของสนามแม่เหล็ก คราวนี้ข้อแตกต่างที่สำคัญของประจุ คราวนี้เขามาเปรียบเทียบประจุ กับแม่เหล็กต่างกันยังไง ประจุก็จะอยู่ประจุมีประจุบวก มีประจุลบ ในอะตอมหนึ่งๆก็จะมี ทั้งประจุบวกประจุลบ แต่ถ้าอะตอมนั้นมีประจุบวกมากกว่าประจุลบ ประจุสุทธิของอะตอมก็จะมี ประจุเป็นบวกนะคะถ้ามีประจุลบมากกว่าประจุสุทธิของอะตอมก็จะเป็นลบ คราวนี้จะเห็นว่าประจุ บวกก็คือบวกเลยลบก็คือลบเลยนะคะแต่ถ้าเป็นแม่เหล็ก สมมุติเป็นแท่งแม่เหล็กดังเหมือนในรูปเนี่ย มีขั้วเหนือ นี่มีขั้วเหนือมีขั้วใต้ ถ้าเราตัดตรงนี้ออก ถ้าเราตัดตรงนี้ออก ตัดออกตัดออก เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ได้ก็คือตรงนี้ยังจะเป็นขั้วเหนืออยู่ ตรงนี้ก็ยังจะเป็นขั้วใต้อยู่ อันนี้คือลักษณะของแม่เหล็กนะคะคือแม่เหล็กจะอยู่เป็นคู่เสมอ ไม่สามารถที่จะแยก ขั้วเหนือกับขั้วใต้ออกจากกันได้ นะคะแท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งไม่ว่าจะตัดมันเล็กแค่ไหน ด้านหนึ่งของมันก็จะเป็นขั้วเหนืออีกด้านหนึ่งก็จะเป็นขั้วใต้เสมออันนี้คือลักษณะของแม่เหล็กนะคะแต่ถ้าประจุบวกก็จะเป็นบวกไปเลยประจุลบก็จะเป็นลบไปเลยไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เหมือนกับแม่เหล็ก ต่อมา สนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กสามารถทำให้เกิดแรงกับประจุได้ ก็อย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีสนามแม่เหล็กอยู่ มีประจุเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กมันจะทำให้เกิดแรงกระทำกับประจุนั้นนะคะซึ่งเราจะพูดรายละเอียดกันใน สไลด์ท้ายๆนะคะจะลงลึกในเรื่องนี้ คราวนี้เราทำให้โลหะเนี่ยเป็นแม่เหล็กได้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะโดยการที่เราวางแท่งแม่เหล็กเนี่ย ไว้ใกล้ๆกับแม่เหล็ก แค่เอาเหล็กไปวางใกล้ๆกับแม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กจะเหนี่ยวนำทำให้แท่งเหล็กตัวนั้นเป็นแม่เหล็กได้เลย แต่การที่จะเป็นแม่เหล็กถาวรหรือว่าแม่เหล็กชั่วคราวนั้นก็ขึ้นกับความเข้มและก็ระยะเวลา ความยาวนานที่เหล็กนั้นอยู่ใกล้ๆกับแม่เหล็กนะคะดังนั้นสามารถที่จะทำให้เป็นแม่เหล็กชั่วคราวก็ได้นะคะโดยการเอาแท่งเหล็กเนี่ยไปใกล้กับ เอาแท่งโลหะเนี่ยไปใกล้กับแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กก็จะเหนี่ยวนำทำให้แท่งเหล็กนั้นกลายเป็นแม่เหล็กได้ก็คือเอามาติดกับคลิปแบบนี้ได้ ต่อมา แรงแม่เหล็กที่กระทำกับประจุ อย่างเช่นที่อาจารย์เคยบอกว่าถ้าประจุเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก มันก็จะทำให้เกิดแรงจากแม่เหล็กเนี่ยไปกระทำกับประจุที่เคลื่อนที่เข้าไป อันดับแรกเรามารู้จักสนามแม่เหล็กก่อน สนามแม่เหล็กก็มีทิศทาง สนามแม่เหล็กนะคะ สัญลักษณ์ที่เขาจะใช้ก็คือ ถ้าเราเห็นเป็นจุดๆแบบนี้ จุดๆแบบนี้มันจะเหมือนกับเราเห็นหัวลูกศรตัวนี้ นี่เราเห็นหัวลูกศรจะมีลักษณะเป็นจุด แบบนี้ ดังนั้นจะหมายถึงว่า สนามแม่เหล็กเนี่ยพุ่งมาหาตัวเรา เหมือนหัวลูกศรที่กำลังพุ่งมาหาตัวเรา เราเห็นหัวลูกศรก่อน ดังนั้นจุดดำๆพวกนี้ก็จะสื่อถึงลักษณะของสนามแม่เหล็กที่พุ่งมาหาเราหรือพุ่งออกมาจากหน้าจอ สนามแม่เหล็กอีกอันนึงคือสนามแม่เหล็กที่มีทิศทางพุ่งเข้า สิ่งที่เราเห็นสัญลักษณ์เขาจะใช้เป็นกากบาท กากบาทแบบนี้ กากบาทแบบนี้จะสื่อถึง ตัวเนี้ย ตรงปลายของลูกศรเนี่ยที่เราเห็นเวลายิงออกไปแล้วเราเห็นมันจะเป็นรูปไขว้แบบนี้ ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้เอามาแทนลักษณะของ การที่สนามแม่เหล็กพุ่งออกไป พุ่งเข้าสู่กระดาษอย่างเงี้ยนะคะ หรือพุ่งเข้าสู่หน้าจอที่เรากำลังดูอยู่ ถ้าเป็นจุดคือพุ่งออกมาจากหน้าจอที่เราดู ถ้าเป็น กากบาทแบบนี้คือมันพุ่งเข้าสู่หน้าจอนะคะ ให้เรานึกถึงตัวลูกศรตัวนี้ ต่อไป ถ้าเราทำการทดลองโดยเราให้สนามแม่เหล็ก ในบริเวณที่มีประจุอยู่ สิ่งที่จะพบก็คือ ถ้าประจุอยู่นิ่งเนี่ย จะไม่มีแรงอะไรกระทำกับประจุเลย ประจุก็จะวางอยู่บนสนามแม่เหล็กแบบนั้น ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าประจุเริ่มเคลื่อนที่ในขณะที่อยู่ในสนามแม่เหล็กเมื่อไหร่ มันจะทำให้เกิดแรงกระทำกับประจุนั้น แรงจากแม่เหล็กเนี่ยจะทำให้เกิด สนามแม่เหล็กเนี่ยจะทำให้เกิดแรงกระทำกับประจุนั้นนะคะ โดย แรงที่กระทำกับประจุจะมีค่ามาก เมื่อไหร่ เมื่อประจุเคลื่อนที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก แล้วก็ถ้ามีค่าลดลงจนเป็นศูนย์ จะเป็นศูนย์เมื่อไหร่ เมื่อประจุเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันกับสนามแม่เหล็ก แล้วก็ แรงแม่เหล็กจะมีค่ามากขึ้น แรงแม่เหล็กที่กระทำกับประจุเนี่ยจะมีค่ามากขึ้น เมื่อประจุเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วก็แรงแม่เหล็กที่กระทำกับประจุ ขึ้นกับอะไรบ้างจะมีค่ามากค่าน้อย ขึ้นกับขนาดของประจุด้วยนะคะซึ่งในเนื้อหาตรงนี้ถ้าเราเจอกันในคาบเรียนเดี๋ยวอาจารย์จะพาใช้มือจะสอนการใช้มือในการกำหนดทิศทางเราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะว่า มันจะทำไมเป็นศูนย์ทำไมมันมีค่ามากนะคะทำไมมันตั้งฉากมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในห้องนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้ามีประจุเคลื่อนที่ ในขณะที่อยู่ในสนามแม่เหล็ก จะมีแรงกระทำกับประจุ ซึ่งแรงนั้นสามารถคำนวณได้จากสูตรนี้ แรงเนื่องจากแม่เหล็กกระทำกับประจุหาได้จากสูตรนี้นะคะ F ห้อย B แสดงว่าเป็นแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็ก หาได้จาก QVB sin theta Q คือขนาดของประจุ V คือความเร็วของประจุ B คือความเข้มของสนามแม่เหล็กที่ประจุนั้นอยู่นะคะแล้วก็ sin theta เป็นมุมระหว่าง อะไรมุมระหว่างความเร็วของประจุ กับทิศทางของสนามแม่เหล็ก สูตรนี้เป็นสูตร ที่เขียนอยู่ในรูปของปริมาณสเกลาร์สูตรนี้เขียนอยู่ในรูปของปริมาณเวกเตอร์ โอเค ต่อมามาดูตัวอย่างการคำนวณนะคะ ตัวอย่างที่ 2 โจทย์บอกว่าอนุภาคมีประจุเท่านี้ ถ้ามีประจุหน่วยเป็นคูลอมแบบนี้แสดงว่าเขาให้ Q มา Q คือขนาดของประจุให้มาคือ3คูณ10ยกกำลังลบ19 คูลอมเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กที่มีขนาด 1.2 เทสลา หน่วยเทสลา ก็คือหน่วยของ สนามแม่เหล็ก B 1.2 เทสลา ด้วยความเร็วเมตรต่อวินาทีแสดงว่าให้ความเร็วมา V 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เมตรต่อวินาที ในทิศตั้งฉากกับเส้นแรงแม่เหล็กจงหาขนาดของแรงแสดงว่าหา F จากสูตร F เท่ากับ QVB sin theta Q คือ3คูณ10ยกกำลังลบ19 V คือ 2.5 คูณ10กำลัง5 B 1.2 sin มุมเท่าไหร่ มุมเท่าไหร่ก็คือดูที่ความเร็วกับ สนามแม่เหล็กทำมุมกันเท่าไหร่โจทย์บอกว่าทำมุมตั้งฉากก็คือ90แสดงว่าไซน์ก็คือเป็นไซน์90องศา แล้วก็จับคูณกัน 3 เดี๋ยวนะ3คูณ 2.5 คูณ 1.2 3คูณ2 3คูณ 2.5 คูณ 1.2 ได้เป็น 9 ต่อมาไอ้ตัวนี้ล่ะ 10 ยกกำลังลบ 19 ลบ 19 กับ 5 เป็น 10 ยกกำลังลบ 10 14 ส่วนไซน์ 90 มีค่าเป็น 1 ก็ตอบเท่านี้ เอา 1 มาคูณ 9 ก็ได้ 9 ดังนั้นตอบ 9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 นิวตัน ง่ายไหม ต่อไป เขาบอกว่าอิเล็กตรอนวิ่งด้วยความเร็ว ถ้าความเร็วแสดงว่าตัวนี้เขาให้ตัว v มา ในทิศทางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กตั้งฉากคือเทตาเท่ากับ เทตามุมเท่ากับ 90 องศา สนามแม่เหล็กหน่วยเป็นเทสลาแสดงว่าเขาให้ตัว B มา จงหาขนาดของแรง หาแรงก็คือหา F ตัวนี้อิเล็กตรอนประจุหรือว่า Q ของอิเล็กตรอนเนี่ยมีค่า 1.6 คูณ 10 ลบ 19 คูลอมบ์ จงหาแรงจากสูตรก็คือ F เท่ากับ QVB sin เทตา ประจุของอิเล็กตรอนมีค่า 1.6 คูณ 10 ลบ 19 แล้วก็ความเร็วมีค่าเท่าไหร่ 10 กำลัง 7 แล้วก็สนามแม่เหล็กมีค่าเท่าไหร่ B มีค่า 10 ยกกำลังลบ 5 ไซน์ของมุม 90 องศา คูณก็ได้ 1.6 ตัวนี้เราได้เท่าไหร่ 10 ลบ 19 ลบ 19 บวก 7 ลบ 19 บวก 7 แล้วก็ลบ 5 ได้เป็น 10 ยกกำลังลบ 17 ส่วนไซน์ 90 มีค่าเป็น 1 1 คูณ 1.6 ก็ได้ตัวนี้เหมือนเดิม ดังนั้นตอบเท่านี้ไปดูที่ช้อยถูกไหมช้อยขอไข่นะคะ ต่อไปมาดูทิศทางของแรง มาดูทิศทาง เราคำนวณค่าของสนามแม่เหล็กได้แล้ว ต่อไปเราจะมาดูทิศทางของสนามแม่เหล็ก ว่าสนามแม่เหล็กมีทิศยังไงนะคะ เราสามารถใช้กฎมือขวา กฎมือขวาก็คือนิ้วหัวแม่มือ แสดงทิศของแรงแม่เหล็กหรือ F นิ้วชี้แทนความเร็วของประจุ นิ้วกลาง แทนขนาดของสนามแม่เหล็ก เดี๋ยวลักษณะของมือตัวนี้อาจารย์จะสอนในคาบอีกครั้งนะคะ เราจะเข้าใจมากขึ้น ตรงนี้ขอติดไว้ก่อนนะสำหรับภาพนี้ สำหรับภาพนี้ติดไว้ก่อน เดี๋ยวไปสอนในห้องจะง่ายกว่านะคะ เพราะมันต้องทำนิ้วให้มันเป็นมุมฉากซึ่งกันและกันน่ะ โอเค